วันนี้ก็มาเก็บมะม่วงนะคะ การเก็บมะม่วงนะคะ เก็บมะม่วงแล้วรอบแรกของปี น้ำดอกไม้ นี่วิธีการเก็บ ก่อนอื่นเราก็แกะดูสีก่อนนะคะ แกะดูสีก่อน เก็บ โอ๊ย อย่าทำให้มันช้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวช้ำเยอะนี่ขายไม่ออก เก็บ วิธีการเก็บนะคะนี่ ทีแรกก็ดูสีก่อน สีแบบนี้คือผ่าน แล้วก็เก็บจากขั้วนะคะ ถ้าลูกเล็ก ถ้าลูกเล็กนี้ก็ ถ้าสีออกนี่เราก็เก็บได้แล้วนะคะ ได้หนึ่งฮักค่ะ เรียกหนึ่งกุย นี่นะคะ วิธีการเก็บมะม่วง เก็บเบามือที่สุด นี่มะม่วงปีนี้ออกไม่เยอะ โดนฝนเยอะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่ก็จะเป็นมหาชนก คนละสายพันธุ์ที่เก็บกับวันนี้ นี่สียังไม่ค่อยออกนะคะ นี่มหาชนก นี่เก็บน้ำดอกไม้นะคะวันนี้ วิธีการเก็บ รอบแรกของปี ไหนเก็บยังไง วิธีการเก็บ
นะ มาวันนี้ดีแล้ว ถ้ามาวันอื่นนี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ อบรมทุกวัน
ครูเบียร์นะ
เออ
การ
แจ็คเป็นกากอย
Nyir ngaq narkhan paw yur ler-awq lawr, ardov ghaq kar yur-awq lawr, dov taqkar yur-awq lawr.
ถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย ด้านหอควาย ควายก็ช่วย